สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ iammos นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ส่งมาจาก ภูเก็ตนะครับ ผมสั่งมาจากภูเก็ตนะ อันนี้เป็น ไม่ใช่รถซูกี้นะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้สั่งของเอ่อมาทำเครปญี่ปุ่นนะครับ ก็มี ไม้ นะครับ ไม้ ไม้อ่า เขาเรียกไม้อะไร แล้วก็ มันจะมีไม้สองอันนะครับ ค่อนข้างยาวนิดนึง โอเค เห็นแล้ว เห็นไหมครับ นั่นแหละ มาแล้วนะครับ นี่แหละไม้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นไม้ทา แยมนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ เออ ผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะครับ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สั่งของมาแค่นี้นะครับ